สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ อาจารย์แบงค์ บาไล่ปลูกพันธุ์นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูไม้ป่าสร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้ยังไงมารับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือผักกูดนะครับ เราก็จะปลูกในดงไม้ป่านะครับ ปลูกในไม้ป่าให้เป็นไม้ป่าเป็นพี่เลี้ยงของผักกูดนะครับ แล้วเราก็ยังปลูกโกโก้ใส่เข้าไปอีกครับ ผักกูดชอบน้ำครับ เราก็เลียนแบบธรรมชาติ ด้วยการสร้างน้ำให้โกโก้ครับ โดยมีพี่เลี้ยงนะครับ คือไม้ป่านะครับ ในนี้ก็จะชุ่มชื้นนะครับ ได้ร่มไม้ป่าช่วยนะครับ ได้ใบไม้ครับ เป็นปุ๋ยในนี้เลยครับ ไม้ป่าครับ มีประโยชน์เยอะครับ ไม่ต้องรอ5 ปี 10 ปีนะครับ ปี 2 ปีก็สามารถทำให้เรามีรายได้ได้นะครับ ผักกูดเราก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่อร่อยมากนะครับ ทำกินได้หลายอย่างนะครับ ประโยชน์ก็เยอะครับ กินดิบก็ได้ครับ ไปผัด น้ำมันใส่กุ้งก็ได้ ผักกูดต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกในกลางแดดนี่โดนแดดไม่ได้ครับ ชอบร่มชอบน้ำครับ ป่าไม้ป่าเราจะโต5 ปี 10 ปี กว่าจะทำอย่างอื่นได้ ได้รายได้จากอื่นอย่างอื่นก่อนนะครับโกโก้2 ปีกว่านี่จะติดลูกครับ ผักกูดนี่เก็บขายได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็เปิดน้ำอยู่นะครับ เราจะไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างนะครับ เราจะใช้พื้นที่ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ไม้ป่าแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วถ้าแตกยอดเก็บยอดได้ ยอดออกเยอะผมจะถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ และพัฒนาฝีมือด้านการเกษตรกรให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ